ครับก่อนอื่นก็ขอทักทายและสวัสดีทุกๆท่านสำหรับท่านที่ เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ ท่านก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับชาวราศีกุมที่ท่านได้ มีโอกาสเข้ามารับฟังในช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชคในวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตาราศีของชาวราศีกุมนั้น ว่าภายในช่วงของเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายนนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลง อีกหลายๆอย่างหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง เรียกว่าชาวราศีกุมนั้น เป็นราศีที่โชคดี เป็นราศีที่โดดเด่นก้าวหน้า เข้าสู่ความร่ำรวยหรือว่าความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะมีอะไรมาขัดขวางหรือว่ามาหน่วงเหนี่ยวรั้งไว้ ก็ถือว่าเอาไม่อยู่ในช่วงนี้เรียกว่าความโชคดีของชาวราศีกุมนั้น จัดว่ามาแรงแซงตลอดนอกจากนี้ ยังมีของดีๆอีกหลายอย่างที่ชาวราศีกุมนั้น จะได้พบเจอ ตัวท่านเองเคยตกทุกข์ได้ยากเคยลำบากมา มากมายเคยอดอดอยากอยากมาแต่ก่อนนั้น เคยได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง หนำซ้ำยังมีคนมาดูถูกดูแคลนหรือว่าทำบุญคุณให้กับใครก็ไม่ขึ้นในช่วงนั้น ยังมีคนเอารัดเอาเปรียบอีกต่างหาก แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีกุมนั้น จะมีความโดดเด่นและก็จะมีความโปร่งใสจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ก็เพราะว่าดวงชะตาราศีของท่านนั้น เข้าสู่ขาขึ้นหรือเรียกกันว่าเป็นขาขึ้น จะทำอะไรก็จะพบกับความสำเร็จ ตัวของท่านนั้นอาจจะได้เป็นเศรษฐีขึ้นมาอย่าง ไม่รู้เนื้อรู้ตัว บางท่านจะมีเพื่อนมีฝูง ชักชวนให้ท่านไปทำงานที่ดี เป็นงานที่ท่านเคยตั้งใจไว้และเป็นงานที่ มีหลักมีฐานที่ดีและ จะนำความสุขมา สู่ยังครอบครัวของท่านอีกต่างหากก็ถือว่าช่วงนี้ ชาวราศีกุมนั้น ไม่มีอะไรมาแข่งขันได้ในช่วงนี้ เหตุนี้ก็เพราะว่ามีดวงดาวหลายดวง ได้โคจรโยกย้ายภายในเดือนมีนาคม และเดือนเมษายนนี้ ช่วงของเดือนมีนาคมจะมีดาวพระพุธนั้นย้ายเข้าสู่ราศีมีน และจะมีดาวพระศุกร์นั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมภ์ ซึ่งเป็นราศีของเรา จะทำให้ชาวราศีกุมภ์นั้น มีความเปลี่ยนแปลง ไปในทางทิศที่ดี สิ่งไหนที่ไม่ดี เราไม่เคยได้รับสิ่งนั้น ก็จะ เราก็จะได้ในสิ่งนั้น ตอบแทนสิ่งที่ท่านเคยรอคอย สิ่งนั้นก็จะมาหาท่าน ภายในช่วงนี้ สำหรับในด้านของการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบาช่วงนี้ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ บางทีก็จะมีเพื่อนฝูง จะมาช่วยรับภาระ ให้บางเบาลงไปได้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี บางท่าน อยากจะไปทำงานต่างประเทศ ก็จะมี โอกาสที่ท่านจะได้ไป แต่บางท่าน ที่ทำงานอยู่ในประเทศ ก็อาจจะต้องมีการเดินทางไปบ่อยครั้ง หรือว่าจะ ออกต่างจังหวัดบ่อยครั้งมาก ถ้าเป็นงานของข้าราชการ ตัวของท่านนั้นก็จะมีบริวารติดตามอยู่มากมาย ถ้าท่านจะไปทางไหน ถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับ งานของบริษัท ก็จะมีเพื่อนฝูงมากมาย และจะมีคนรักใคร่ และก็จะมีเจ้านายให้คอยกำลังใจ ให้กำลังใจกับท่าน สำหรับในด้านของการเงินชาวราศีกุมภ์นั้น ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีช่วงนี้ จะมีรายรับเข้ามาหาท่าน อย่างมากมาย รายจ่ายก็จะมีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากนัก เงินที่ท่านได้ได้มานั้นก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงที่ท่านเคยทำเอาไว้ รวมถึงเงินที่ท่านเคยลงทุนไว้ ก็จะมีเงินปันผลเข้ามาหาท่านภายในช่วงนี้ บางท่านที่เคยมีหนี้มีสินอยู่มากมาย ช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้จับเงินก้อน นำมาปลดหนี้ปลดสินได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีกุมในช่วงนี้ สำหรับในด้านรายจ่ายภายในช่วงของเดือนมีนาคม ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง บางท่านก็ต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่ารถ หรือว่าค่าร้านขายของ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายประจำเดือนอยู่แล้ว เรามาดูภายในเดือนของเดือนเมษากันบ้าง จะมีดวงดาวทำการโคจรโยกย้าย คือดาวพระศุกร์จะทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีมีน จะทำให้ชาวราศีกุมนั้น ได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวพระศุกร์นั้นมีการโยกย้าย จะทำให้ชาวราศีกุมนั้น ต้องระมัดระวังในด้านของอารมณ์ จะทำอะไรก็อย่าใจร้อน ถ้าเราใจร้อนจะทำอะไร งานของเรานั้นก็จะสะดุดลงได้ การพูดการจาก็ให้ท่านระมัดระวัง ถ้าเราใจร้อนทุกอย่างก็จะไม่มีอะไรดีเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเราไม่ใจร้อน ก็จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับตัวเรา การเงินก็จะมีเงินลื่นไหลเข้ามาหาตัวท่านตลอดในช่วงนี้ พอถึงเดือนเมษายน ช่วงสงกรานต์ของวันที่ สิบสาม เมษายน ดาวพระอาทิตย์นั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ชาวราศีกุมนั้นก็จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับโชคลาภ ท่านจะมีโชคเกี่ยวกับตัวเลข ถ้าได้จากความขวัญ ถ้าเป็นการขวัญตอนเช้ามืด จะได้โชคลาภได้ดี และแม่นยำอีกต่างหาก หรือมิฉะนั้นก็จะเป็นเลขที่ได้มาจากเราไปงานศพ หรืออายุคนตาย ก็ให้ลองเอามาเสี่ยงโชคดู อาจจะเป็นโชคเป็นลาภของท่านก็ได้ บางท่านก็ได้มาจากญาติพี่น้องและคนที่อยู่ใกล้ชิด จะเป็นผู้ที่นำโชคนำลาภมาให้ ก็ขอให้ตัวเรานั้นได้รับไว้ สำหรับในด้านความรักของชาวราศีกุมนั้น ในช่วงนี้คนที่มีคู่ บางคู่ผัวใจร้อน พูดจาโผงผาง คอยใช้อารมณ์และการพูด ยั่วยุอยู่เสมอ แต่เมียก็เป็นคนใจเย็น พูดจานิ่มนวล ใจเย็นไม่วูบวาม ทำอะไรก็มีเหตุมีผล เอาอกเอาใจเก่ง ไม่พูดจาโผงผาง อันนี้ก็ถือว่าอยู่ด้วยกันได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่บางคู่ เมียก็แรงพูดจานั้น ก็เป็นภัยกับผัวอยู่เสมอ เป็นคนใจร้อนบ่นว่าผัวเป็นประจำ ควายทางผัวก็ไม่ยอมลดลาวาศอก แบบนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ยืดไม่ยาว บางรายนั้นก็ถึงกับต้องเลิกลากันไปก็มี เรามาดูในด้านของสุขภาพกันบ้าง ชาวราศีกุมนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านคอยระมัดระวังการเจ็บป่วย ในด้านโรคเก่าๆนั้นอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ การกินการอยู่ก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องคอยระมัดระวังในด้านอาหารที่อาจจะเกิดเป็นพิษกับร่างกายเราได้ จะทำให้เราท้องเสียได้ บางท่านช่วงนี้อาจจะต้องไปพบหมอบ่อยครั้ง นี่ก็เป็นการทำนายดูดวงของชาวราศีกุมภ์ การฟังการทำนายนี้นั้น ก็เป็นเพียงแนวทางในการรับฟัง ฟังกันแล้วก็โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับฟัง บางท่านที่เข้ามารับฟังกันใหม่ๆ ก็ขอให้ท่านกดติดตามไว้ หรือว่ากดไลค์กดแชร์ เรามีคลิปใหม่ๆลงอีก เราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคย ต่อไปนี้ก็ขอให้ชาวราศีกุมนั้น จงโชคดีมีความสุข มีความเจริญ นึกคิดสิ่งไรก็ให้ได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนา และในช่วงนี้กระผมเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ